เฮ้ยตั้งหลายหลัง อุ้ย อุ้ยอยู่พี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ยางมาบักกวงบักไก่พี่น้องเลย สองสามกิโลรถตะละยาง โอ้ แล้วโตมันสิอยู่ไสพี่น้องบัดทีนี้ <laughs> โอ้ยเสือสิพ่อแต่ละหม่อง เปลี่ยนเตือดๆครับ แล้วก็ห้อยกัดอยู่เด้ โอ้ <laughs> ยากอยู่เด้ครับว่ามันสิอยู่จุดใดนี่ เดี๋ยวยากไปเบิ่งจุดๆนั้นเบิ่งพี่น้องเลย บ่ต้องสืบพี่น้องเลย <laughs> ย่างหาจนทั่วแล้ว <laughs> มีหม่องนี้หม่องเดียวละ เอ้ย ขี่ก็บ่เห็นจักหนูอีหยังพร้อมละ เอา ห้อยกัดหม่องใดก็ใส่มันหม่องนั้นล่ะพี่น้อง <laughs> อย่าสว่ากันนะครับ อย่าสไตล์สร้างหน่อย แหวกๆใส่แถวๆนี้แหละครับ เออเอ้ยมีดโอ้ยพูด พี่น้องเอ้ย ฉีกเบิดเลยเล็บบัดทีนี้ สั่งมันพี่น้องเอ้ย เอา จักหน่อย ว่างแมปมันไว้น้ำมูนี่แหละ <laughs> อ้าวบ่ต้องสืบครับ ว่างกับน้ำมูนี่ละ เดินมาหากินน้ำน้ำปลาเอา เฮ้ยเบิ่งเอามีดมาพี่น้องเลย หลักของเมียมาพร้อมพุ่นละ <laughs> เขาว่างไว้นี้เมื่อกี้เนี่ย สอยมาเสียพี่น้องเอ้ยดึงหญ้ามากระชากมาใส่ปักเขานี่ละโอ้เรียบร้อยเลยเอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ไก่หัวใจอยู่เนาะ <laughs> คือเก่าพี่น้องอย่าสั่งหน่อยขี้ไต้ครับ อาวุธก็โอ้ย เขาสีสนิมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ใส่โดนเนาะสิบสองเดือน <laughs> เป็นจังซี่แหละครับ บ่หลุดง่ายเด้พี่น้องเอ้ย เอาเฮ็ดมาอย่างดีครับตัวนี้ เอาลองดู ขึ้นหางแล้วก็จวดได้เลยบัดทีนี้ โยนไฟอย่างน้อยครับทีนี้ ก็มักใส่แต่แบบนี้นะครับ ขี้ไต้ธรรมดานี่แหละก็บ่ได้อะไรมากมายดอกครับก็ ขี้ไต้แล้วก็จุดไฟเผาจังหน่อยก่อนดักแค่นั้นแหละครับ สไตล์สร้างหน่อยนะ โอ้โอ้ใหม่ซะเนาะ ซ้ำนี่ก็พอแล้วครับ บ่ได้หยังก็มันมากมายเนาะ ขึ้นลำอาวุธกันธรรมดานี่แหละพี่น้อง วางแมปนี่นะ เอาลองเบิ่ง วันนี้คือกันละอีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับ <laughs> เอาลงๆขนาดพี่น้องเลย นี่แหละสไตล์สร้างหน่อย น้ำคลองนี่ก็เป็นตะมีแล้วพี่น้อง ขึ้นไปหาเบิ่งถึงบ่มีครับ เงียบกิ๊บ มันเงียบกิ๊บจักสิดักมองได้ดักยาก คิดว่ามันสิเลียนหากินน้ำคลองนี่นะพี่น้อง พอฝนตกใหม่แม่นบ่ดินขุดง่ายๆสิแล่นลงมาหากินในน้ำคลองนี่บ่ เอ้า ได้จักโตก็เอาแล้วว่ามื้อนี้ นี่ละสร้างน้อยเฮ็ดไว้แล้วเด้ ตีนเขี่ยๆเหยียบๆแอะก็ขี้สวะตัว พี่น้องเอ้าว่างนี่หลังนึงครับ เกยหญ้าที่มาเองเสียพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องซื้ออะไรมากมาย ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาซั่นตัว เอา พุ่นพี่น้องเอ้ยปลากกเห็นปลากกคักเลย ไม่เป็นตาสืบอยู่ดิพี่น้องเอ้ย ปลากกไอ้เหาะอยู่ ไปเดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งปลากกพี่น้อง ว่างกันในน้ำแฉะๆนะพี่น้อง น้ำนะครับนี่ <laughs> คิดว่าหม่องนี้ล่ะเหมาะสุดนะ อ่า บ่นะพี่น้อง ว่าเป็นสิเลียนมาจากตรงนั้นสินี่ ก็บ่แม่นดอกว่า อาจสิออกมาจากตรงนี้ก็ได้ เหยียบ แต่ก็เหยียบเลาะทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะ เอาเปิดทางครับ มันหก เดี๋ยวมันสิหาบ่พอ <laughs> อย่าสไปเสี่ยงมันหลายเถอะ <laughs> ดักหนูบ่เสี่ยงได้สร้างหน่อย เออเปิดเปิดกันเลยครับ ไอ้ป้าหญ้าขนนี่มัน โอ้ยมันหนาพี่น้องเลยหก ปุ่นนะ ย่างเข้าไปเนี่ยอย่าสิคิดว่าหญ้าเหยียบถึงดินนะครับนี่ มันบ่ถึงดินเลยเด้พี่น้อง แล้วบ่รู้ว่ามันดูจังไดล่ะของหนูมันเนี่ย เออ เรียนนี่ทั้งหญ้าจักห้อยหนูจักห้อยหมามุนอุ้ยปุ๋ยตามกันอยู่รถเบิ่งก็บ่ออกครับ เอ้า บ่ต้องสืบดอกเฮาก็ได้ ในใดได้มาล่ะว่างได้หลายหลังแล้วก็ ว่างตามๆนี่แหละพี่น้องก็สิหาเบิ่งน้ำมันซี่ล่ะครับนี่เบิ่งเอา อ่าบ่ได้หวังหลายพี่น้องพอได้อยู่ได้กินก็เอาครับ สองตัวสามตัวก็ว่ากันไปเนาะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งที่ที่อุ่นเบิ่งพี่น้อง <laughs> สิคือบ่ ส่งบ่คือพี่น้อง อาศัยว่าอาวุธหลายล่ะครับ เฮ้ยมัน มันส่งบ่คืออีหลีครับ โอ้ย ดักยากพร้อมจักสิดักเด้มีแต่หญ้าโอ้ยเบิด ไม่กัดก็บ่มี ทางแห้งแล้วครับหาบ่พอเลยอยู่นี่ แต่สิมีหนูอยู่ดอกครับแต่ว่าเจ้ามันสิแล่น ลงล่างหรือมันสิขึ้นบน ล่างก็หญ้ามันยุบติดดินโพดอืมเอาลองเบิ่งครับดักเอาน้ำเดินๆเอาพี่น้อง อาศัยฟุกนี่แหละ บ่ได้คิดหยังหลายครับ ถือซะว่าเฮาออกมาเที่ยวทง <laughs> นานๆได้รับอมรับอมบรรยากาศนะพี่น้องเอ้ยแดดร้อนๆเว้ยบ่ต้องสืบเลยแดดก็ได้พูน ฮ้อนคักบ่พุ่นเห็นบ่พี่น้อง เอ้า ต่างรับวิตามินครับ ไปพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผม โอ้ยห่างเหินมาโดนพี่น้องไงคิดฮอดกันบ่เนาะ <laughs> ถึงสิบ่ได้เจอกันโดนคิดฮอดกันคือเก่าพี่น้อง <laughs> คิดฮอดสุผู้สุคนนะครับเนาะโอ้ยากยากครับช่วงเมื่อกี้นี่ก็ต้องขอโทษขออภัยอีหลี <coughs> ถึงหาที่เรียนให้ลูกเนาะพี่น้อง <laughs> พอดีย้ายลูกมาเรียนกับท่านหันครับก็เลยหาที่ยากนี้จักหน่อย อ่ะแล้วก็ ถึงตัวเองก็ย้ายงานใหม่ <laughs> ก็สิลงโตพี่น้องเลย อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับอ่ะบ่ค่อย หนักหนาสาหัสสักกันเท่าใดแล้ว <laughs> เริ่มเบาๆลงแหน่จักหน่อย ลงโตลงโตจักหน่อยพี่น้องอ้าวก็ได้ออกมาพบพี่พบน้องคือเก่านะครับเนาะ นี่ละหาอยู่หากินเออพี่น้องเอ้ย มนุษย์เงินเดือน <laughs> นี่ก็ท่านได้นอนนะครับนี่ ออกกามาดิเนี่ย <laughs> แปดโมงเช้า อ่ะนี่ก็เป็นเวลาสี่โมงเช้าแล้วพี่น้องอ่ะก็ได้แล้วหกเจ็ดหลังเนาะ เอาว่ากาว่ามื้อนี้จะจักเช้านึงครับพวกอาวุธมายี่สิบหลังสิคือบ่เอาเอาพอได้อยู่ได้กินนะครับ ก็บ่ได้ไปรู้ลาอะไรมากมายเนาะ <laughs> ช่วงนี้ อ่ะมันท่านได้ลงโตครับปานใดก็ อย่าเพิ่งดักหลายดอก <laughs> เอาแค่อยู่พออยู่พออยู่พอกินนี่แหละครับ ปานนั้นก็สิได้บ่บุนี่ <laughs> เอาลองเบิ่งครับ หากันในป่านี่ล่ะ สิไปทงหน้าก็บ่ได้พี่น้องมีแต่น้ำ ดักกันแบบ บ่ต้องบ่เข้าฮกนะพี่น้อง ลงๆสิครับสั่งหน่อยดักนะตามสไตล์นะ ออกแบบลงๆหกไว้ เผื่อมันออกมาแล่นเล่นครับ ออกมาหากัดหญ้ากัดยูแถว นี่ ลงๆขุดหงขุดหอยกิน เพราะว่าดินมันถือน้ำฝนใหม่เด้มันอาจสิเคเด้พี่น้อง ไป ลงมือครับพุละ ค่ำคืนนี้พุละบางส่งคือสิได้ไม่เลาะ ครับขอใส่อีกสัก เจ็ดแปดหลังพี่น้องเลย <laughs> ให้มันครบยี่สิบหลังครับได้ได้บ่ละ เบิดบ่ละ <laughs> ย่างรอจะเข้ากันบ่คือสิกลับแล้วครับ สิบ่ได้จักตัวเนี่ยอยู่บ่ <laughs> บ่ได้ถอนขนเนี่ยบ่ ว้าเศร้ามาติกำหางสักหางก็ดีใจแล้วพี่น้องเลย อ่ะครับผมเดี๋ยวมื้อ จังว่ากันครับเพราะว่าดักหลายบ่ได้ดอกเพราะว่าเดี๋ยว เป็นฮิตตก เคยมาดักแล้ว ก่อนหน้านั้นเฮ็ดคลิปบ่ได้เลยพี่น้องเลย แทบสิเป็นลมสวอยนั่นบอกตรงๆเลย อ้วกอยู่สามมื้อ <laughs> มื้อนั้นอาวุธสามสิบหลังในหนูไปทั้งหมดยี่สิบสามตัว <laughs> แต่เสื้อบ่ว่าซักหน่อยอ้วกอยู่สามมื้อพี่น้องเลย ขานี่เป็นตะคริวไปเบิดโอ้ย เกือบตายเลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเลยครับมื้อนั้นแบบมันบ่ไหวอีหลีครับ <laughs> อ้วกไปนำจะเป็นเอาตายเลยมื้อนั้นเกือบเป็นฮิตตก <laughs> โอ้ยอมเลยมื้อนั้น เอ้า มื้อนี้ก็บ่ให้ซ้ำรอยเก่าแล้วพี่น้องเนาะจะเป็นหยังหรอวะแดดมันก็เริ่มอ่อนๆล่ะ <laughs> ว่าสุดนั่นโอ้สี่สิบองศาอีหลีครับจากโทรศัพท์มือถือฟ้องเลยว่าสี่สิบองศานะ <laughs> อำเภอวังน้อยโอ้โหสุดยอด อ้าว เดี๋ยวสั่งหน่อยขอใส่กันครับบัดที่นี่ เบิ่งจักหน่อยกัน คือบ่เดี๋ยวมื้อเช้าพ้อกันครับพี่น้องมื้อเช้าพ้อกันอ่ะได้บ่ได้สิได้แกงได้แกงบ่ได้แกงกัน <laughs> จังว่ากันอ่ะโอ้ยสิบ่ได้ จักหน่อยเนี่ยบ่จักตัวสองตัวเนี่ยบ่ <laughs> ครับผมเมื่อเช้าพ้อกันครับครับผม โอ้ โอ้ฝนกระตกพอฝนพี่น้องเอ้ย คือโบโบขึ้นนี่ <laughs> โอ้ มาบักหาใหญ่ครับ อืม โอ้ บ่คือดอกขึ้นนี่คุณ ยังลิ้นแม่ๆอยู่รถ เบิดขึ้นขึ้นนี่ ครับก็รุดสวัสดิ์ช่วงเช้าๆพี่น้อง เพิ่งเลิกงานที่กันครับ <laughs> แต่งองค์ทรงเครื่องได้รีบฝ้าวจันเลย <laughs> โอ้คือบูพี่น้องเลยมื้อนี้ เบิดขึ้นครับเมื่อคืนนี่ พายุเข้า โอ้ตกเบิดขึ้นเลย คาดว่า <laughs> คือสิได้มาเก็บอาวุธกลับซื่อๆล่ะเบิ่งทรงคือ <laughs> โอ้ มันลงผิดมือครับครับพี่น้องเอ้ยนานๆที่สิได้ดักก็ได้ โอ้ <laughs> มันดักไว้ในตรงโลงนี่แล้วแม่นว่า มีห้าตัวนี้พี่น้องนี่เมื่อวานนี่ ที่รีวิว <laughs> ดีนะเอามาไว้แถวๆนี่ จังได๋หลังแรก โว้ย เว้ยมิดจะลั่นอยู่พี่น้องเลย ฮอดแต่กะบ่มีฮอดหยังบินซุ่น โอ้ เอ้าไม้นี่มีอยู่สามหลังพี่น้องเลย คิดว่าหนูกับหนูตัวเดียวเลยพี่น้องเอ้ยน้ำคันคู่นี่ครับ ห้อยมันเลียน คิดว่ามันสิเลียนกินนี่น้ำขางขั้นเนี่ยเนี่ย ขางคลองน้ำแห้งๆเนี่ย เพื่อความบ่ประมาทมันเมื่อวานนี่ ซัดลงไปเลยสามหลัง <laughs> นั่นพี่น้องเอ้ยอีหลีวะ เมื่อคืนเลยเนี่ย โอ้ยแน่นอนขนาด ปลาบืนครับ มึงเนี่ยมันจับปลามากิน โอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องเอ้ย อู้พี่ตัวนึงอ่ะ โอ้ยปลาขึ้นตัวนี่พี่น้องเอ้ย ฮะ หมอแต่ตัวใหญ่ไหม โอ้มันบืนขึ้นมาน้ำคลองเลยเนี่ย นั่นไงพี่น้อง เฮ้ยได้เยอะได้เยอะ เฮ้ยได้แกงแล้วเว้ยโอ้ยตัวบ่ใหญ่จ่อยหาย เออ เฮ้ยบ่ต้องเสือบขันเอาปลามากินปันนี่ มีแลนแน่นอนเอ้าอย่างน้อยๆก็บ่เหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยเมื่อคืนนี่สันปลาบืนนี่พี่น้องนี่ พุ่นน่ะเมื่อกี้นี่ปลาเค็งสองตัวอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง มึงเนี่ยมันบืนไปจากนี่ พุ่นน่ะคว้างจริงอยู่พุ่นนะ ที่มันขึ้นมาโอ้แสดงว่าขึ้นมาไกลขนาดด้วย แน่นอนแน่นอนพี่น้องเลย อยู่นี่หลังนึงครับ ดักล่างแล้วก็ดักบนตัวห้อ สุดทั้งบนทั้งล่างเอ้า ได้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 พี่น้อง เออ งามอยู่ แก้วครับนี่ตัวสอง สามหลังสองแต้มแก้ว โอ้ยได้แกงแล้วสั่นครับ โอ้ในปลากกพี่น้องเลย คุณ เมื่อวานมันบ่มีน้ำนะพี่น้องเลย โอ้ท่วมไปเบิดแล้วบ่เนาะ หาย โอ้ พี่น้องเอ้ยหุ่นเห็นบ่ เห็ดอ่างลางอยู่ โอ้โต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  โอ้หลังเมื่อกี้ โว้หลังพี่พี่น้องเอ้ยบาดที่นี่ โอ้ หุ่น เบิ่งเอา อีหยังมันจะมาถือไงนี่ ปะคอสมหม่นมาใส่ที่บาดเนี่ยเนาะอีตัดยังมีห้าเลยวะ บุญพี่น้องเอ้ย มาดูโบเล่นเด้ โอ้ย สิคือบ่น้อพี่น้องเอ้ย นาน มิดปั่นเขียวตาย บ้า บ่มีแลนในบ่วะ <laughs> อืมทงบักกว้างพี่น้องเอ้ย เฮ้ยตั้งหลายหลัง อุ้ย เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ไงนี่ไง นี่กูจูกูจูอยู่ <laughs> แก้วเอาขออนุญาตเอาพี่น้องเลย <laughs> มาจนได้เว้ย ได้หน่อยก็ได้อยู่ดิพี่น้องเลย หลังนี้วะ บ้า เฮ้ยสัง เอ้า อาวุธเฮียพี่น้อง ขี้หนูว่างปลาปลายอยู่นี่ ไว้ใส่นี่ เฮ้ยบอกเด้อว่าคนออกไป <laughs> พี่น้องเอ้ย อุ้ยอยู่พี่พี่น้องเอ้ย <laughs> พี่ ตกใจเบิดว่าคนออกไปมันยังไกลทางอยู่ <laughs> ไปหาอยู่นั่นครับเมื่อกี้นี่ เออที่ไหนได้พี่มาดักพี่ จำได้แล้วเมื่อวานว่าสิดักนั่นแหละเมื่อวานนี่ <laughs> แต่ว่าเห็นหม่องนี้มันเหมาะกว่านะพี่น้อง เอ้า มีแต้มงามๆพี่น้องเลย อ่าสี่แต้มเลยเด้ว่าบ่มันก็ได้ <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ว่าได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย โบ้หลังนี้มันคือยามเถอะวะ <laughs> บ้า กัดหญ้าวางสะ แต่บ่เอาเหยื่อ โอ้เจ้าคือไหลเถอะวะ <laughs> วัดเถอะ คุณพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามื้อหน้าเจอกันไหมพี่น้องเอ้ย สี่โตก็พ่อแกงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เป็นหยังครับบัดทีนี้ มิดจิลีมิดจันลั่นบ้า บ่มีแลนต่ำนี่บ่แลนผ่านนี่เนาะ หลังสุดท้ายพี่น้องบัดทีนี้ <laughs> คือบ่ละ โว้ย <laughs> มิดปานเขียวตาย <laughs> โว้ยสิได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่บ่ต้องบ่ต้องสืบครับ <laughs> สี่แต้มคือเห็นนี่ล่ะแห้งแม่งฮะได้แกงอยู่พี่น้อง <laughs> หายอยากกี่ดอกติซ้ำนี่ก็ได้ <laughs> อาวุธก็ยี่สิบหลังแล้วพี่น้องเอ้ย จังได้ได้ <laughs> ดักหน่อยดักหน่อยครับฝนก็ตกพร้อมละอุ้ยเบิดขึ้นเว้ย เอ้ายังดีพี่น้องเอ้ย อืมยังบ่เสียหลายสงสัยสิออก ฝนมันตกส่งหัวค่ำมันใส่มันสิพึ่งสิออกพี่น้อง ตรงเนี้ยนะฝนเขาแต่ก็บ่เปียก โอ้เพราะว่าปกติผุนทงหน้าน้ำเอินเตินเด้ <laughs> เออ สงสัยเพิ่งสิออกพี่น้องช่วงสีแจ้งแล้วมั้ง ใส่เอ้า โอเคครับ มื้อนี้ก็ซ้ำนี่ละ <laughs> หายอยากกี่ดอกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาสิได้กลับบ้านกลับช่องแล้วครับ พ่ออยู่พ่อกิน <laughs> บ่ได้ไรคือเขาดอกสั่งหน่อย มื้อหน้าจังว่ากันไหมครับมื้อนี้เออออกมาเบิ่งเสิร์ฟๆไปซื่อ <laughs> เอาอาวุธมาขัด <laughs> สนิม <laughs> จมน้ำไปสามสี่ลัง <laughs> สนิมหายเกลี้ยงเลย <laughs> โอ้ เอาโอเคพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันไหมครับมื้อนี้กลับบ้านละสายละ <laughs> บ่ได้รับบ่ได้นอนมื้อนี้ครับผมมื้อหน้าพ้อกันไหมครับผมสวัสดีครับ